ขณะนี้ผมกำลัง
ต้องโดดลงเรือหน้าใช่ไหม
ชมวิวของหมู่บ้านไทยนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน อันนี้กำลังล่องเรืออยู่นะฮะ กำลังล่องเรืออยู่ในหมู่บ้านไทย
นี่เรามองข้างหลังความจริงข้างหน้าก็เห็น
หมู่บ้านไทยเป็นของมณฑล ยูนานนะครับ ประเทศจีน ซึ่ง เข้ามาตั้งรกรากอยู่ใน จังหวัดแม่ฮ่องสอน อันนี้เป็นภูเขา สูงนะครับ เป็นภูเขาสูง
นี่มันเป็นที่พักแล้วเป็นโรงแรม
นะฮะ
ที่พักโอ้เป็นขึ้นไปสูงมาก
อันนี้ถือว่าเป็น
ขึ้นยังไม่ลงเลย
แหล่งท่องเที่ยว แดนสวรรค์นะฮะของนักท่องเที่ยว ที่มาภาคเหนือ ตอนเช้าจะมีหมอกนะฮะ หมอกสวยมาก นะครับบรรยากาศ
ขึ้นไม่น่าดำข้าง
นะ บรรยากาศดี
ยิ่งซ่อมยากอยู่
ผมมากับ
แต่ว่าแกเป็นว่า
คุณพี่สุนทรีคุณแม่สุนทรีนะครับ ซึ่งเป็นนำทัวร์บุญมาครั้งนี้นะฮะ นะ อันนี้ก็ถือว่า ได้พามานะฮะชมบรรยากาศทิวทัศน์ แล้วก็ เจ๊เป้านะครับ คนสวยนะฮะ อันนี้ลงใน YouTube ของค่ายแสงจันทร์มิวสิกเลยนะฮะ
จริงเหรอ
นะให้นักร้องได้ชมบ้าง <laughs> คนที่ติดตาม YouTube ของผมนะ <laughs> ได้ชม นะ โอเค เอาน้องตุ้ยหันหน้ามาหน่อยนะน้องตุ้ยนะครับ
ตุ้ย นี่โอ้โหบอกเลยโห
เป็นคนขับ เป็นคนนำพา
ตุ้ยนำพา
คนขับรถนะฮะนะ คนขับรถพามา
เราแบบลุ้นนะ
นะฮะ
ลุ้นทุกงวด
ได้ เห็น YouTube ของพี่ไหม ของแสงจันทร์มิวสิกเห็นไหม ไม่เห็นได้ไงฟังเพลงมันก็อยู่ในนั้น <laughs> เราลง YouTube เราไม่ได้ลง YouTube คนอื่นนะ <laughs> เพลงก็อยู่ใน YouTube เราทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าเพลงใครอยู่ใน YouTube เราทั้งนั้นแหละ
อยู่บ้านมันสวย เนี่ยเขาแต่งตัวแบบเข้ากับบรรยากาศ
โอเค นะครับ นะฮะ โอ้โหบรรยากาศสวยมาก นะครับบรรยากาศสวยมาก
ไม่เอาเรามาถ่ายรูปกันเลย
ทิวทัศน์
เมื่อเช้า
เดี๋ยวผมจะยืนดูนะฮะ โอ้โห
ระวังนะ
ไม่ธรรมดา
ระวัง ตกลงไปขึ้นฝั่งนู้นนะ
หมู่
ยกขึ้นไป
บ้านรักไทย
อันนี้ลึกไหม
หมู่บ้านรักไทยนะครับ ทำภูเขาสลับซับซ้อนสวยงาม นะฮะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะที่หนึ่งนะฮะ อันนี้ใคร อยู่ใน YouTube ของแสงจันทร์มิวสิกเห็นหมดนะครับ นะ
ระวังมีอะไรติดต่อได้เสียวจังเลย
ไม่มีเพลงอย่างเดียวนะมีท่องเที่ยวด้วย
เออ
<laughs> จะมากับพี่สุนทรีเลยเอาท่องเที่ยวลงไปบ้าง <laughs> ให้คนได้ชม นะให้คนได้ชมบ้างนะฮะ ทั้งเพลงทั้งท่องเที่ยว
มีอะไรติดต่อได้นะคะ
ติดต่อได้
ผ่านทางอากาศ
ตัวนี้ติดต่อได้นะ จะเดินทางก็ติดต่อน้องตุ้ยได้
อืม
น้องตุ้ยนำพา
คุยกันค่ะ
สบายอยู่แล้ว เป็นเรือพายนะครับเป็นเรือพาย สองใบพายนะครับมีคนพาพายมานะฮะ อันนี้จะดูสวยงาม นะ โอ้นี่ ไม่ธรรมดาเนี่ยภูเขาสลับซับซ้อนมากนะ ภูเขามา
ดูบ้านดูสวยมาก
บ้านสวยไหมสวยไหมพี่สุรี สวยไหม
ถ่ายตรงนู้นเหรอ
เออสวย สวย
รู้สึกความนั่งอันนี้ก่อน
ที่นี่เคยมาไหม พี่สุนทรีเคยมาไหม
เคยค่ะแต่ว่าไม่ได้มาตรงนี้ มาแต่แม่ฮ่องสอน
มาแต่แม่ฮ่องสอนนะ
นะต้นนะ